สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา
แฮ
เออ
มาลู
จะมาดูเพลงจีนกันเหรอ
ตรุษจีน
งง
จริง
ตรุษจีน
<laughs> ผ่านมาแล้ว
ตรุษจีนก็เลยมาแล้ว
มาอีกหนึ่งหนุ่มนะคะกับวันนี้จากค่าย Riser Music เนาะ
ไรเซอร์
กับน้อง WIN METAWIN นะคะกับเพลงที่ชื่อว่าดึกมากแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเรา
ไปนอนกัน
หรือ
จะไปนอนกันแล้ว
เถอะ
สวัสดีค่ะ
แรง ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะ
อย่า
Night Night Right
อ๋อ
Night Light เขา featuring กับ Badmixy นะคะ
มิกซี่ค่ะ
หรือว่า
พี่มิก
yep
พี่มิกเฉลิมศร
พี่เมกเฉลิมศรีนั่น
เฉลิมศรีเออ
ี
เอง โอ้
คือ
เนาะ
มัน
คือฉันไปเห็นมาแกคือเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย WIN METAWIN อ่ะนางเพิ่งมีเป็นแบบคอนเสิร์ต meeting เดี่ยวนางอ่ะ
อ่า
แล้วพี่มิกนางไปเป็น guest พี
เอาเห่รอ
อืม
อืม มีเนเน่อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อ่
อ่า
เออ
า
ไป
โปรดิวเซอร์นะคะ เจ้าของค่ายนั่นเองเนาะแกงส้มเขาก็มาโปรดิวเซอร์ให้ในเพลงนี้ของน้องวินเนาะ
เพลงส้มใช่ไหม
lyric ก็จะเป็นแกงส้มกับมิกใช่เมโลดี้ก็แกงส้มกับมิกก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูเนาะทีมงานที่เขาแบบช่วยๆกันทั้งหมดเลย
ท่อนเขาน่าจะแต่งเองเนาะ ทีมงานคือพวกมึงสี่คนนี่แหละ
มีหลายคน <laughs> ใช่
ทีมงานแห่มาดู
เรารอวันที่แบบว่าเราจะประกาศรับสมัครเนาะ
จริง
SMD นะคะ Entertainment
รับสมัครทีมงาน
<laughs>
ตำแหน่งตัดต่อแล้วก็คนสมัครก็พวกเราสี่คน
เอาเหรอ
มาสิ
อ่ะ
ป่ะ อุ๊ย
ว่าทำไมมือสวยจังอะ
Right เอ้า
จริง
อุ้ยดนตรีดีอ่ะ
สวยปะวะ
อุ้ย
ว้าย ทำไมอ่ะ เป็นปาร์ตี้เหรอ
เออ
เออ
ว้า
เอ้า ไอ้นี่เหรอจริงๆ
อ๋อเพลงนี้
ใช่ป่ะ นางเอกเบียร์
อยากสบตายนานกว่านี้ไม่อยากให้เธอหายไปได้ไหมใกล้กันต่ออีกนิดหนึ่ง
อะไรนี้นะ
บรรยากาศกำลังดีๆที่เราสองอยู่กันตรงนี้อาจเป็นเพราะว่าคุยกับเธอนะเธอนะ
ผับไหนเนี่ย บอกกูที
อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้าย Together จะ you and I อาจเป็นเพราะว่าเราคิดเหมือนกันเหมือนกัน
โอ้โห เลิศมาก ผู้หญิง
ถึงจะรู้ว่าได้เวลาต้องจาก แต่ยังไม่อยากให้ไปไหน ดึกมากแล้วมีใครมารับหรือยัง
โอ้ย
อืมเป็นเพลง
เรียก
ถ้า
จีบอะเนาะ
ในตู้เสื้อผ้าเหรอ
แท็กซี่
ขอให้เป็นฉันได้ไหม
น่าจะ
อยากสบตาให้นานกว่านี้ไม่อยากให้เธอหายไปได้ไหมใกล้กันต่ออีกนิดหนึ่ง
ร้องเก๋ใช่ไหมเมื่อกี้
ต่อเวลาอีกนิดให้ได้
โห
อุ้ยผู้หญิงสวย
ใกล้ได้คิด
สวย
สวยน่ะ
ว่าความรู้สึก
มาก
จริง
เราตรงกัน
อืม
ไม่แน่ใจชื่อจริงๆหรือเปล่า
ไหม Only you tonight ไม่ได้มองที่ใคร 'Cause you're the one ที่ฉันต้องการ
โอ้โห
ค่ำคืนนี้โดดเดี่ยวปากซอยบ้านก็เปลี่ยวให้กับคนเดียว
ว้าย
ก็คงไม่ไหวนะ ถ้ามีเธอไปส่งช่วยขับรถไปส่งจูงมือขึ้นไปส่งในห้องเราได้ไหมแค่ถามดูว่าเธอจะทำไม่ได้หรือเปล่าลองเช็คดูว่าหนูถูกใจคนพี่หรือเปล่า
อื้อหือ
You do you can do me and you
ดูแบบว่าเป็นแบบทรงขี้เล่นมาก
tonight ถึงจะรู้ว่าได้เวลาต้องจาก
จริง
แต่ยังไม่อยากให้ไปไหน ดึกมากแล้วมีใครมารับหรือยัง ถ้าไม่มีใครงั้นขอให้เป็นฉันได้ไหม อยากสบตาให้นานกว่านี้
<laughs> พี่มิกกลับแล้วนะ
ไม่อยากให้เธอหายไป
เออ
แซวแซว
ได้ไหมใกล้
ไปด้วย
เอาแล้ว
กัน
กันดีๆ
ไม่กลับกันเหรอ
ต่ออีกนิด
เอาเ
ไม่
นึง
ดี๋ยวเขาไป
เอาบ้านเขา
กล้า
ส่ง
หรือเปล่า
อ๋อ
มากแล้วมี
อ๋อ
เอา
ใครมารับหรือยัง
ไม่ร้องเกต่อ
ถ้าไม่มีใครงั้นขอให้เป็นฉัน
จริง นึกว่าพวกเรา
ได้ไหม
เออจริง <laughs> กำลังจะพูด
อยากสบตาให้นานกว่านี้ ไม่อยากให้เธอหายไป
เอาคาราโอเกะเอา
ได้ไหมใกล้กันต่ออีกนิดนึง
เอา
งง
อยากสบ้
โอ ย
ตาให้นานกว่านี้ไม่อยากให้เธอหายไป
อันนี้ก็พวกเราเหมือนกันตอนที่แบบ ร้องเพลงเหนื่อยแล้ว
ได้
จริง
เออ
ไหม
นอน
โอ้
ใกล้
ร้อง
โห
กันต่ออีกนิดนึง
เอ้ย
โอ้ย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 
นั่นน่ะนั่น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 
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
ป้าน่ารักอะจริงจริงจริงด้วย
ทั้งป่า
ใคร
ใคร
เขาชื่อจริงๆนางเอ็มบี
อ
อ๋อ
อะ
ืม
อืม
เขาเป็นไอ้นี่นะเน็ตไอดอลเหมือนกันนะจริงๆเพราะว่าเขา
นึกออกละ เหมือนจริงๆกับแอบบอกเหรอมาใกล้ๆกันเปล่าวะ
ไม่รู้จัก
จริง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 
รู้จักปะ นางแบบที่ชื่อแอบบอกอะแอบบอกปะวะ
ออกแบบ
ออกแบบปะ
ออกแบบ
จริง
แอบบอกอะไรคะ
<laughs>
แอบบอกอะไรกูฮะ
คนชื่อแอป
กูก็ว่าแอบบอกใครใครใคร
แอบบอกด้วยเหรอ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
นี่เกิน
<laughs> ตึ๊บเลยกู
<laughs>
มุกไหมอะไม่น่าจะมุก
น่าจะจริงนะดูทรงแล้วดึกมาก
ของจริง
เพลงน่ารัก
แล้วของจริง
ก็เออก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักคือแบบน่ารัก
เป็นเพลงแบบสบายสบาย
ใช่
จีบจีบ
เนาะ
เออ
อืม
จีบจีบ
อืม
จีบพี่จำเพลงที่เราเคยทำของวินได้ปะครั้งก่อนอะ
ใช่เหมือนไม่ใช่สไตล์นี้ไหมเหมือนล็อกล็อกหน่อยเศร้าๆหน่อยจำไม่ได้
เปล่าจำไม่ได้ <laughs> จะถามว่า
อีห่าถาม
จะถามว่า
ที่ถามคือจำไม่ได้
เหมือนเหมือนจะลื้อ
ก็จะถามว่ามันเหมือนกันไหม
เหมือนจะเท้า
ก็คือง
นะ
ความ
งนะ
ไม่แต่ว่ารู้สึกว่าไวบดีเอ็มวีอะคล้ายๆกันแต่จำดนตรีจำเพลงอะไรอย่างนี้ไม่ได้แต่รู้สึกว่า
จริง
อืมอืม
บรรยากาศมันครึ้มครึ้มมืดมืด
หมายถึงว่าความหมายในมุมนั้นเหรอ
พอพูดในไลฟ์เจียงชิงนะทำไมรู้สึกว่ามันเป็นภาษาใต้วะพี่แอม
ไนแม่ไงไนแม่ กูเนี่ยกู Nightmare ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
พอพูดว่า NIGHT RIDE ก็คือประมาณว่า ไน
Night right
ไนไอไรแบบเนี้ยพี่ทำไมมันรู้สึกว่าเป็นภาษาใต้วะ
Night right Night ไอ้ right
แล้วแบบชอบความแบบพี่มิกมาก็คือเป็นตัวเชื่อมให้สองคนนี้เหมือนเป็นเพื่อนหนึ่งคนหนึ่งอ่ะแล้วก็
เป็นเพื่อนของคนนี้แล้วก็เป็นเพื่อนของคนนี้
แซว
อะไรอย่างนั้นนะ
เป็นตรงกลาง
จริง
You and me tonight
น่ารักนะชอบฉากที่พี่มิกเปิดตัวขึ้นมาก็คือแบบว่าจากคืนที่แบบว่ามันแบบจีบจีบกันอยู่แล้วเนาะก็เลยกลายเป็นแบบคืนที่แบบดูขี้เล่นมีการหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ โอ้รู้แล้วในไลก็คือเพราะว่าในเพลงเขาบอกอยู่เนี่ยว่าเขาจะพาไปส่งเองอ่ะมันดึกแล้วเดี๋ยวเขาไปส่งเองก็นั่นแหละเขาก็คือเขาจะพากลับไปคือถ้าไปดูจริงๆนะมันเหมือนเป็นเพลงแบบจีบจีบอะไรแบบเนี้ยว่าแบบ
มี feel นั้นเข้ามา
จริง
อืม
เดี๋ยวดึกแล้วเดี๋ยวเราแบบไปส่งแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่มิกนางกลับเองนะงงยัง
ไปกับเพื่อนไงตั้งหลาย
เขาขับรถตู้
ไม่ไปกับเพื่อน
คนน่ะคัน
รถตู้
ตั้งหลาย
เดียวกัน
คนรถตู้
รถตู้ใช่กับ
กลับรถตู้
มาด้วยกัน
รถตู้ด้วยนะไม่
เหมา
ไปด้วยกันไปได้ไกล
พอ
เหมารถตู้กลับค่ะ
ค่ะ เพื่อนเยอะ
ทั้งคันเออยังไม่เคยคิดเลยเนาะถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเราไม่เหมารถตู้กลับเนาะพี่เนาะ
จริง
เวลาเราไปกินแบบ <coughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
รถตู้เลยเห
ไม่แต่
เออ
รอมึง
ก็มีนะก็ได้อยู่
ไม่แต่แท็กซี่ก็ได้ไงประเด็นอ่ะ
เออก็เรามีกันสี่คนพี่ <laughs> ไม่ต้องรถตู้หรอกมั้งเราอะ
ไม่แต่ ใช่ไงเพราะว่าเราสี่คนก็ ข้างหน้าหนึ่งข้างหลังสามเนี่ยได้
กูว่างั้นแหละ
จริง
จริงตุ๊กตุ๊กยังนั่งได้เลยขากลับ
จริง
ก็จริงเรารู้สึกว่าเหมือนเพลงนี้วินร้องออกมาได้ดีนะรู้
ฉันรู้สึกว่าเพลงอย่างนี้มันดูเป็นวินไหมนะแบบว่า
เนาะ ใช่ใช่
เออแบบ มีความรู้สึกว่า
คือเป็นผู้ชายแบบ
ดูอบอุ่นนะดูเป็นคุณแบบ
เออจริง
ราว
เออก็เป็นแบบว่าเหมือนแบบด้วย
ใช่
image ใน MV ด้วยเนาะแบบว่าน้องใช้สายตาแล้วก็แบบร้องเพลงจีบอะเออ
เออ จริงเขินเขิน
ก็เลยรู้สึกแบบเออน่ารัก
เหมาะ
โอเคนะคะแล้วยังไงก็อย่าลืมไปติดตามเนาะกับผลงานใหม่ล่าสุดนะคะของวินเมธวินในเพลงที่ชื่อว่าดึกมากแล้วนะคะหรือว่า Night
ไรไร
Light ซึ่ง featuring ด้วยพี่ Badmixy เนาะยังไงก็ไปตามติดตามให้กำลังใจทั้งคู่ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วเราก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วย Road to 10K Subscribers ตอนนี้อยู่ที่ 9.1 กว่า
17
<laughs> ก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยนะ มีทั้ง 4 ช่องทาง มีทั้ง YouTube TikTok Facebook แล้วก็ X
ก็สำหรับวิธีชอบนิมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับซักกันอย่างนี้ไม่ซับเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะบุ๋มจะพาไปดูอะไรนะคะก็อย่าลืมมาติดตามบุ๋มด้วยนะคะสำหรับวันนี้
อืม
บาย
สบายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ก็คือคนดูงงเอ๊ะไปพูดถึงบุ๋มตอนไหนเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราตัดทิ้งหมดเลย
จริง โดนตัดออก
ไม่ไงก็แบบอะไรดีบุ๋มก็ว่าบีก็ว่าดี
ตัด ไม่ตัด
เออ
แล้วก็อีกท่อนหนึ่งด้วย
เออ
ฉันใส่ด้วยนะ
ไม่